ทนายเดชากิติวิทยานันท์วิเคราะห์นายกอุ๊งอิ๊งกำลังจะเดินตามรอยคุณพ่อและคุณอาไปอย่างติดๆจากกรณีที่ดินใหญ่เนื่อมซึ่งเป็นธรณีสงฆ์ล่าสุดมีกระแสข่าวแล้วว่านักร้องในสังกัดบ้านป่ารอยต่อกำลังรวบรวมหลักฐานและพยานเพื่อทำการฟ้องนายกนายหญิง
ตอนนี้เราประเทศไทยเราได้กลิ่นความเจริญแล้วครับเพราะว่าเราได้นายกที่ อายุน้อยที่สุด มากไปด้วยสติปัญญาล้นเลยครับนะ นะครับสามร้อยอะไรเขาพูดอะไร สามสามร้อย something wrong อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะพูดไทยคำฝรั่งคำครับเพราะว่าเราได้นายกที่อายุน้อยที่สุด และปัญญาเนี่ยมากที่สุดในโลกคือนายกเราเนี่ยเป็นนายกที่มีสติปัญญาเป็นเลิศ พูดไทยคำฝรั่งคำนะครับนะเป็นคนที่เก่งมากจบจากนู่นน่ะอังกฤษ ตอนเรียนจุฬานายกเราก็ถูกล้อเลียนว่า ข้อสอบรั่วอะไรต่างๆแต่นายกก็ชี้แจงแล้วครับข้อสอบไม่รั่ว เธอได้คะแนนเยอะเพราะอะไรเพราะเธอเป็นคนเรียนเก่งจริง แล้วก็อย่างเธอนามสกุลชินวัตรด้วย แล้วก็พ่อเธอก็ชื่อทักษิณ พ่อชื่อทักษิณ ที่ชอบร้องเพลงช่างแม่มัน ช่างแม่มัน ช่างแม่มัน ช่างทั้งแม่มัน ช่างแม่มัน อะไรนี่ That is โกง แหมนะ ก็เป็นความน่ารักของ นายกเรานะครับเป็นนายกที่สติปัญญาเฉลียวฉลาด ตั้งแต่มีนายกมาเนี่ยพี่เดตอนนี้อายุหกสิบเอ็ด หกสิบสองแล้วนะ นะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นนายกคนไหนที่ฉลาดขนาดนี้นะพูดไทยคำฝรั่งคำ My dad is โกง สามร้อยอะไรเนี่ย อ่า something หรืออะไรก็ไม่รู้ นะอ่า set up the รัฐบาลหรือไงนะก็เป็นความน่ารักนะผมว่าคุณหนูเนี่ยเป็น เราได้นายกที่เป็นคุณหนูนะฮะวันมา มามารับพระราช โองการโปรดเกล้าอ่าโปรดอ่ามา มาวันมารับตำแหน่งเมื่อวานเนี้ย ก็พ่อก็พามาส่งโรงเรียนอนุบาลเอ้ยไม่ใช่พามาส่งที่ทำการ คุณพ่อพาขับรถมาส่งแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เวลาเข้าทำเนียบไปรู้พ่อจะพาไปส่งด้วยหรือเปล่า ตอนเช้าตอนเย็นก็พากลับบ้านหรือเปล่า อืม เป็นความน่ารัก เป็นสีสันนะครับเราได้นายกนายกเด็กๆอายุน้อยแต่ผมสติปัญญานี่เป็นเลิศนะ นะเฉลียวฉลาด ไม่เคยเห็นนายกอะไรที่เก่งกาจขนาดนี้ เอ่อเป็นแล้วก็อย่างเป็นลูกเทวดาด้วย ไม่ใช่ลูกเทวดาเนี่ยนักโทษเทวดาด้วยนะ ศาลจำคุก สามสี่ คดีคดีคอร์รัปชันนะครับไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวครับพอศาลจำคุกปุ๊บ ปรากฏว่าไงฮะ เกิดอาการเอ็นเปื่อย นะครับความดงความดันโรคหัวใจกำเริบต้องรีบส่งโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลไหนครับราชทัณฑ์เนี่ยเอาไม่อยู่ แค่อาการหนักต้องไปไหนครับ ชั้นสิบสี่ นะครับต้องไปชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจครับรักษาอยู่เท่าไหร่หกเดือนหรือไงอ่ะนานครับอาการหนักใช้เวลารักษานานครึ่งปีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับหลังจากนั้นก็ นะก็ได้รับการลดโทษ นะพอลดโทษออกมาปุ๊บก็เป็นไงเอ็นเอินนี่หายป่วยเดินวิ่งป๋อเลยครับชกมวยแล้วก็ว่ายน้ำเหมือนเดิมครับ แต่พอตอนศาลจำคุกนี่เป็นไง โอ้โหแขนขาอ่อนแรง นะครับ ราชทัณฑ์เอาไม่อยู่โรงพยาบาลอ่ะ ต้องชั้นสิบสี่ครับห้ามเยี่ยมห้ามประกัน วงจรปิดห้ามห้ามต้องไม่มีโรงพยาบาลไม่มีวงจรปิดอ่ะ อืม มีแม่ก็รู้หมดเลยว่าใครมาเยี่ยมบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไง วงจรปิดเสียไปซะ โรงพยาบาลตำรวจนี่ก็โรงพยาบาลใหญ่โตนะวงจรปิดไม่มีนะ ไม่รู้ยังไงงบประมาณไม่มีไม่มีใครบริจาคเขาหน่อย นะครับเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่งเป็นความลับ นะความลับหมดเลยจนถึงวันนี้ยังไม่รู้เลยทักษิณแม่งเป็นอะไร ป่วยเป็นอะไรยังไม่รู้เลย นะไม่รู้เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ รักษาตั้งนานนะไม่ตายนะครับรักษาเท่าไหร่ก็ไม่ตาย แกเป็นโรคป่วยอะไรก็ไม่รู้แต่พอออกจากคุกมานี่ไปไงวิ่งปลอเลยนะ ชกมวยชกอะไรเลย นะฉายาผมชอบนะพี่ทักษิณเนี่ยผมเรียกแกว่าพี่เหลี่ยม หน้าก็เหลี่ยมและแถมแกก็เหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกัน นะครับแกเป็นคนน่ารักนะ นะครับแล้วก็ท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยแกก็ได้สืบสันดาน นะเป็นลูกพ่อก็ติดเชื้อเชื้อพ่อมาก็คืออะไรเหลี่ยม นะครับแล้วก็แกจะ นายกอุ๊งอิ๊งกับคุณพ่อทักษิณจะมีสิ่งที่คล้ายๆกันคืออะไรนะหนึ่งเหลี่ยมสองแกจะจำไม่ได้ว่าตอนหาเสียงพูดอะไรไว้ แกจำไม่ค่อยได้ ตอนแกหาเสียงเนี่ยแกปิดสวิตช์อย่างเดียวเลยแต่พอมาเป็นรัฐบาลนี่สวิตช์เปิดหมดเลย แกจำไม่ได้ว่าเอ๊ะตอนนั้นเราปิดหรือเปิด พอพอมาเป็นรัฐบาลปุ๊บแกเปิดหมดสวิตช์ นะแล้วแกก็บอกว่าแกจะไม่จับมือกับลุงตู่ลุงป้อมตอนตอนตอนนี้แกไม่จับเลยแกยกมือไหว้ แกยกมือไหว้เลยไม่จับ นะคือทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยแกก็จะ เป็นโรคเดียวกัน โรคอัลไซเมอร์ความจำเสื่อม นะ นายกคุณหนูอุ๊งอิ๊งเนี่ยกับคุณพ่อเหลี่ยมเนี่ยนะก็จะเป็นโรคเดียวกันคือโรคความจำเสื่อมจำจำไม่ได้สมัย คุณทักษิณแกหนีคดีไปอยู่ดูไบ แกก็จัดรายการในคลับเฮาส์อ่ะแกก็บอกว่านายกคนไหนนะ นะครับ ถ้าเอาเงินภาษีมาแจกเนี่ยพวกนี้เรียกพวกปัญญาอ่อนแต่พอแกกลับประเทศไทยมาแกบอกแล้วโอ้นายกเศรษฐานี่นโยบายดีแจกคนละหมื่นเห็นนะ แกก็ เป็นโลกเดียวกันอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันแก แกเวลาแกเป็นนายกกับตอนที่ยังยังไม่ได้เป็นเนี่ย แกจะพูดไม่ค่อยเหมือนกัน อันนี้เป็นข้อดีนะจุดแข็งนะคุณทักษิณก็บอกเนี่ยจุดแข็งของลูกผมเนี่ยคืออะไรวะ ความจำเสื่อม จำไม่ค่อยได้หรอกตอนหาเสียงกับตอนเป็นนายกเนี่ยแกจะจุดแข็งของแกไง บางคนก็ไปเรียกว่าโกหกบางคนก็ไปเรียกว่าตอแหลบางคนไปเรียกกับตบัดสัตว์ เราเรียกว่าอะไรเดีย บางคนก็บอก ทอแหลอะไรเงี้ยบางคนก็โกหกบางคนตวัดสัตว์ยังไงอะนะจนหมอชลน่านต้องลาออกจากพรรคอะนะครับแล้วก็ไปเอาปี๊บคลุมหัว แล้วก็ พี่เหลี่ยมก็ให้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขอยู่หกเดือนหลังจากนั้นก็ปลดออกนะครับ น่าสงสารหมอชลน่านกันต้องมาแบกหน้าแบกตาแล้วก็มาขอโทษประชาชน ว่าตอนหาเสียงนะโกหก นะ ส่วนคุณหนูอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็จะมี ดี เอ็น เอ จากพ่อคือเหลี่ยม นะครับตอนนี้เหลืออยู่เรื่องเดียวนะครับที่ยังไม่คล้ายคุณพ่อก็คือว่า ยังไม่ได้รับหมายเรียกจากตำรวจนะครับนะเพราะว่าคุณพ่อคุณอาเนี่ยโดนมันก็ไปคนละหลายคดีคดีทุจริตคอร์รัปชัน แล้วคิดว่าคุณหนูเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย นะพี่น้องคิดว่ารอดไหม เนี่ย แล้วก็ขาดอย่างเดียวคือยังไม่มีคดีเหมือนกันเนี่ยร้อนร้อยแป๊บเห็นได้ข่าวก็มาแล้วผีในเนื่องมาแล้วผีในเนื่องผีนางเนื่อง นะที่ดินธรณีสงฆ์สนามกอล์ฟอันพายอ่าคุณคุณนายกนี่เป็นถือหุ้นอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอันนี้ก็คดีแรกนะครับ เดี๋ยวนักร้องสังกัด คุณลุงขี้โมโหนะครับเขาชื่อลุงป้อม นะแกขี้โมโหพอถามว่าดูบทนายกหรือเปล่าคะลุง ถามทำไม ครับเดี๋ยวเรามือไปตบกระบาลนักข่าวไปแล้ว นะตอนนี้ก็คุณลุงก็โมโหอยู่คราวที่แล้วก็สอย นะครับสอยใครฮะสอยเศรษฐาล่วงไปแล้วผมว่าคุณหนูอุ๊งอิ๊งน่าจะไม่รอดระวังนะ ลูกน้องคุณลุงนะเลืองไกรลีกิจวิทนะอะไรอ่ะ เดี๋ยวแกก็ยื่นนะครับเรื่องตั้งแต่สนามกอล์ฟอันพาย ปลุกผีนางเนื่อง เอาเอาที่ธรณีสงฆ์มาเป็นสนามกอล์ฟอะไรต่างเนี่ยเริ่มแรกอันที่สองเรื่องการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีนะ นะอย่าไปแต่งตั้งพวกถุงขนมพวกอะไรนะติดคุกติดตารางพ่อค้ายา นะรัฐบาลนี้มีแต่งตั้งพ่อค้ายาเสพติดไหม เออ พ่อค้ายาเสพติดมีไหมครับรัฐรัฐมนตรียุคนี้ แต่งตั้งไม่ได้นะพ่อค้ายา นะคนบุกรุก ที่ นะคนมีประวัติด่างพร้อยมีไหมครับ นะพวกถุงขนมพวกประวัติไม่ดีเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่อง นะนำเข้าหมูเถื่อน นะแล้วก็พวกนำเข้า ปลาหมอคางดำอะไรเนี่ยอย่าไปแต่งตั้งนะ นะ พ่อค้ายาโจรผู้ร้าย อะไรต่างๆระวังนะครับ แต่งตั้งระวังนะ ต้องระวัง เชื่อพี่เด แต่งตั้งไม่ดีปุ๊บก็โดนสอยครับ นะให้ระวังลูกน้องลุงป้อมไว้เนี่ย ความแค้นเนี่ย ดูจากสีหน้าลุงเนี่ย ก็กัดฟัน ถามอะไรถามทำไม ใหญ่ถามถามอะไร เออนะ ตัวเองผมจริงๆเนี่ยผมเชียร์ลุงป้อมนะผมอยากให้แกเป็นนายกนะครับ ได้สักเดือนก็ยังดีอะไรต่างเกงแกก็ซื้อใหม่แล้วเสื้อแกก็ใส่อะไรเนี่ยหลุยส์วิกตองอ่านะใส่เสื้อตัวละเป็นแสนนะเท่าๆกับราคากับ ท่านนายก ท่านนายกเนี่ยแกก็สนับสนุนสินค้าไทยครับ แต่ก็ใส่หลุยส์วิกตองอ่านะครับ อ่ารองเท้าอะไรก็นู่นนะพวกหลุยส์วิกตองพวก นะชานงชาแนลอะไรนั่นนะคือ นายกอุ๊งอิ๊งนี่แกแปลกนะแกบอกแกสนับสนุนสินค้าไทยแต่แกใส่หลุย นะเออแต่สิ่งที่แกพูดกับสิ่งที่แกทำนี่มันช่างแบบ ไปคนละทางเลย นะนะครับยังไม่รู้ได้ยังไงนะ สมัยนี้คนเราเนี่ยเขาดูเขาไม่ดูที่พูดนะเขาดูการกระทำนะ แต่งกายเสื้อผ้าเป็นแสนเป็นอะไรต่างๆชุดเราเป็นล้าน นะใช้แบรนด์เนมนะครับแต่แกบอกว่าอะไรซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์แต่ปรากฏว่าแกใช้ไหมไม่ใช้ แกเป็นนายกแกยังไม่ใส่เลย นะแกเน้นแต่พวกหลุยพวกอะไรเพราะอะไรแกคุณหนูตังก็เยอะ เงินมีเป็นหมื่นล้านแสนล้านรวย แต่แกไม่เอามาแจกหรอกแกจะเอาเงินใครฮะเงินเงินพวกกูเนี่ยเงินภาษีเนี่ยมาแจก นะครับไม่มีแกก็จะแจกเพราะว่าอะไรแกหาเสียงไว้แล้ว ไอ้เงินดิจิตอลวอลเล็ต ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะทำให้ ท่านนายก อุ๊งอิ๊งเนี่ยติดคุกติดตารางก็มีโอกาส เพราะว่าผมทราบมาในวงในเนี่ยมันก็จะมีคนที่เตรียมจะร้องเรื่องนี้ ก็จะเอาคุณหนูเข้าคุกอีกนะครับสุดท้ายแล้วก็ตระกูลชินวัตร อย่าเพิ่งขายบ้านที่ดูไบนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี คนไปพักเพิ่มนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงนะ นะเรื่องนี้อีกครับ แล้วก็พวกคณะรัฐมนตรีบางคนเนี่ยเคยกระทำความผิดอาญามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอะไรต่างๆอย่าไปเที่ยวแต่งตั้งไปนะถุงขนมอย่างเงี้ย ไปศาลก็ดันเอาถุงขนมไม่ให้เจ้าหน้าที่นะอย่างเงี้ย นะครับต้องระวังนะ ระวังนะครับจะไม่รอดนะครับถ้าที่ผมทราบมาหลายคดีนะ นะ นะครับแต่งตั้งพวกที่เคย แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองอะไรอีกอืม นะพี่เดชเป็นห่วง นะครับห่วงว่าห่วงอะไรครับ ห่วงจะซ้ำรอยคุณพ่อคุณอา นะคุณพ่อกับคดีทุจริต มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะวันนี้ไปขึ้นศาลนี่ใส่เสื้อเหลืองเลยนะ นักข่าวก็ถามว่าเอ้าเสื้อตัวอื่นไม่มีทำไมใส่เสื้อเหลือง ใส่ทำไมอ่ะเขาบอก มันมีมันมันมีคำตอบอยู่ในตัวแล้วว่าผมจงรักภักดีจุกรูลองไปดูคำพูดเก่าๆเนี่ย นะของคุณทักษิณเนี่ยพูดถึงสถาบันเนี่ยพูดแบบไหนอ่ะ ตอนปลุกม็อบเสื้อแดงเนี่ยโอ้ย นะ นะพูดถึงอะไรต่ออะไรต่างๆที่มันไม่เหมาะสมเยอะแยะมากมายวันนี้เป็นไงใส่เสื้อเหลือง ทำไมใส่เสื้อเหลืองอ่ะ มันมีคำตอบอยู่ในตัวมันเป็นสัญลักษณ์มันชัดเจนอยู่แล้วว่าสัญลักษณ์อะไรว่าผมจงรักภักดี ผมว่าจงรักภักดีตอนไหนฮะ ตอนที่มาศาลนี่แหละครับเสื้อเหลืองวันธรรมดาก็ไม่ค่อยใส่ วันวันธรรมดาก็ใส่อะไรคริสเตียนดีออร์นะครับนาฬิกาข้อมือเรือนเราเป็นร้อยล้าน นะครับ นะครับทำตัวเป็นมหาเศรษฐีมีเครื่องบินส่วนตัว มีคนขับรถ นะครับ นะนี่แหละครับนายกของคนรากหญ้า นะครับเนี่ยนโยบายพรรคนี้ก็คืออะไร ทำให้คนไทยเนี่ยต้องพึ่งพาตลอด นะครับก็บอกเดี๋ยวจะแจกจะแจกนะคนจนคนต่างจังหวัดก็รอจะแจกนะ นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะแจกจริงก็ไปเลือกมาปรากฏเลือกมาแล้วไม่ได้แจก แล้วก็โฆษณาชวนเชื่อบอกนโยบายเรารอบคอบครับรอบคอบก็รอบคอบอะไรอ่ะ ตั้งแต่คุณเข้ามาเป็นรัฐบาลจะแจกทันทียังแจกไม่ได้เลยเพราะอะไรมันผิดกฎหมายบ้างเงินไม่มีบ้างคุณไม่ได้รอบคอบครับ นะก่อนจะทำนโยบายคุณต้องไปตรวจสอบอยู่เงินของประเทศมีเท่าไหร่ เป็นหนี้เท่าไหร่ต้องใช้หนี้เท่าไหร่เงินเหลือเท่าไหร่ ชดจ่ายเงินเดือนข้าราชการเท่าไหร่คุณไม่ได้ไม่ได้รอบคอบ นะมันเหมือนนโยบายบางคนเรียกว่านโยบายแหกตาประชาชนหรือเปล่า นะเป็นนโยบายแหกตาหรือเปล่า นะบอกจะแจกทุกคนอ่ะสุดท้ายก็ไม่แจกแล้วเพราะอะไรไม่มีเงินแจกจะไปกู้เงินก็เป็นไงกู้ไม่ได้จะติดคุกจะแจกเป็นเหรียญเงินสกุลดิจิตอล บิตคอยน์ก็ไม่ได้ เพราะผิดกฎหมายแสดงให้เห็นว่า นโยบายฉาบฉวยไม่คิดไม่รอบคอบ ก็แหกตาประชาชนหรือไม่ประชาชนก็ถามว่าเป็นการแหกตาไหมเป็นการโกหกตอแหลไหม นะโกหกตอแหลไปพร้อมกันทั้งแผ่นดินหรือเปล่าคนก็ตั้งคำถาม นะครับ นะนี่ก็คือ นโยบายของรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ ผมว่าเหนื่อยงานนี้อุ๊งอิ๊งเนี่ยโดนสอยแน่นอน นะเท่าที่ผมทราบมาในสามสี่คดีแล้วก็เตรียมสอย นะให้ระวังลูกน้องลุงป้อม มืออาชีพในการสอยเนี่ย สอยเศรษฐาล่วงไปแล้ว นะครับอุ๊งอิ๊งจะเหลือเลย นะนะครับ แล้วก็เวลาพูดเพื่ออะไรต่างๆอุ๊งอิ๊งเนี่ยพยายามแสดงให้เห็นว่าเรามีสติปัญญาของตัวเองนะ สติปัญญาเป็นของตัวเองไม่ใช่ใครเขาถามอะไรปุ๊บก็โหลเดี๋ยวถามพ่อก่อน นะครับก็ให้พ่อมาเป็นนายกซะก็หมดเรื่อง เราต้องแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคุณอุ๊งอิ๊งนะ นะครับ นะแล้วเวลาพูดเพื่ออะไรต้องอย่าลืมเราเป็นนายกนะ ไม่ใช่เขาถามว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหนอ๋อพรุ่งนี้พาลูกไปเที่ยวกันนะนะครับอย่างเงี้ยก็ต้องระวัง นะเดี๋ยวมันจะหากันไปว่าเอ๊ะเราไม่ต้องไปสนใจเลยนะ ผู้กำกับการแสดงก็พ่อเรา นะแล้วก็ข้อมูลต่างๆก็เป็นไงสสในพรรคเราลูกน้องพ่อเราเราก็แค่อ่านบทแล้วก็แสดง แบบเนี้ยมันจะไปไม่รอด ก็ฝากไว้ต้องแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆอ่ะ นะต้องแสดงนะฮะ ให้เราเป็นคนมีความรู้ความสามารถเพราะเพราะว่า ถ้าประเทศใดก็แล้วแต่นะมีผู้นำโง่พวกเราตายหมด นะนะครับบ้านเมืองก็ชิบหายกันหมดผู้นำโง่ ถ้าผู้นำโง่พวกเราก็ตายกันหมด นะครับประเทศอื่นเขาเจริญกันอัตราการเจริญเติบโตเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ของเรา หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะเต็มที่ก็ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าอะไรเงี้ยมันคือการพัฒนาก็แย่ลงไปเรื่อยความสามารถในการแข่งขันก็ไม่มี นะ ถ้าเราได้ผู้นำโง่พวกเราจะตายกันหมด นะครับนะแต่ผู้นำของเรานี่เป็นคนที่อะไรอายุน้อยที่สุดสติปัญญาเฉลียวฉลาด ไทยคำฝรั่งสองคำนะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าผู้นำของเราเนี่ยจะเป็นผู้นำโง่หรือผู้นำฉลาด ก็ติดตามกันต่อไป นะตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราแย่ครับจีนเจิญแม่งลุยประเทศเรายับ มองไปทางไหนก็มีแต่จีนนี่นี่นี่กูมาแถวถนนบรมราชชนนีแม่ก็เขียนเลยว่าไชน่าทาวน์ เออผัดกะเพราก็เป็นภาษาจีนก็มี นะครับเนี่ยมันทุกอย่างทุกไปจีนหมดแล้ว แถวอ่ามินบุรีคลองสามวาบ้านผมก็ พม่าเต็มไปหมด นะพอไอ้ตรงสี่แยกพวกคนงานก็เขมรเต็มไปหมด ไปห้วยขวางแม่งก็เต็มไปด้วยเวียดนามเยาวราชกิจการทั้งหมดก็เป็นของคนจีนหมดแล้ว คนไทยแม่งก็ส่วนใหญ่ก็อะไร นะเอาผักมาส่งขับแก๊ป วิ่งวินมอเตอร์ไซค์ล้างจาน นะครับรปภ นะเขาเรียกอะไรคนท้องถิ่น เวลาคนจีนมันพูดถึงคนไทยอ๋อนี่ local กับแบบฝรั่งมันเหยียด เหยียดคนไทยเหยียดหมอที่ภูเก็ตโอ้นี่เป็นคนท้องถิ่น นะ นะครับนะคนท้องถิ่นมานั่งหน้าบ้านมันก็กระโดดถีบหลังสักที นะคือต่อไปเนี่ยคนไทยก็จะกลายเป็นเหมือนกับ พวกบ้านช่องกิจการทรัพย์สินต่างๆก็เป็นคนต่างคนคนต่างชาติ แล้วเวลาถามว่าเออ you are Thai อ่า you are Thai ไม่ใช่หรอกครับ เนี่ยพวกท้องถิ่นก็คือพวกที่ เนี่ยนะอ่ารปภแม่บ้านคนสวนคนขับรถ นะแค่นั้นเนี่ยครับเพราะนั้นคนไทยต้องตื่นตัว เมื่อวานนี้ไปซื้อทุเรียนก็เจอแต่ละพม่า นะ หน้าตาก็ดีกว่าขายของก็เก่งกว่าคนไทยคนไทยก็สู้อะไรไม่ได้นี่คือปัญหา นะ ชามตาไก่ของลำปางเดี๋ยวนี้แม่ก็สู้ไม่ได้เจอเทมูเทอะไร นะโดนเทหมด นะครับเอ่อเดี๋ยวนี้มันก็หมดแล้วสวนทุลงทุเรียนอะไรก็หมดแล้ว ตอนนี้ที่เหลือคือหำเป็นของคนไทย นะครับหำก็เหี่ยวอีกนะ นะพม่าก็สวยกว่าลาวก็สวยกว่าเต็มไปหมดแล้ว กิจกงกิจการเป็นของต่างชาติหมด คนไทยก็เป็นไงขายลูกชิ้นเนี่ยสังเกตเนี่ยเนี่ยร้านโชคดีริมถนนเนี่ย ขายลูกชิ้นขายส้มตำต่อไปก็เสร็จอีกแล้วสนใจตอนนี้ก็คือเห็นได้ข่าวว่าแบตเตอรี่รถไฟฟ้ากำลังจะลดลง จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดราคาไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปรถไฟฟ้าจะราคาถูกกว่านี้ นะใครที่ซื้อไว้ก็เบาๆอย่าเพิ่งซื้อนะ นะครับนะอย่าอย่าเพิ่งซื้อนะฮะเห็นได้ข่าวมานะครับแล้วก็ร้านอาหารตอนนี้ก็เจ๊งกันชิบหายหมด นะเพราะคนเนี่ยเขาเรียกอะไรอยู่เพื่อยังชีพกิจการร้านอาหารเท่าที่ผมทราบมาจากนักธุรกิจนะเขาบอกเจ๊งหมด นะ ตอนนี้อะไรก็เจ๊งหมดรถมือสองก็เจ๊งโชว์รูมก็เจ๊งเนี่ยเห็นเนี่ยมองไปซ้ายก็เขียนว่าเจ๊ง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 น้ำมันก็แพง รัฐบาลเพื่อไทยบอกว่าเข้าน้ำมันจะลด แก๊สจะลดไฟฟ้าลดแม่งไม่มีอะไรเลย มีแต่ลดคนงานอย่างเดียวตอนนี้ นะกิจการต่างๆก็ยกเลิกเพิกถอนกันหมดไม่มีงานทำ หาเงินหาทองก็ยากตอนนี้ครับ นะนะครับทุกอย่างแย่หมด นะครับนะนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชน อ้าว มันจะบีบหาพ่อมันยังไงไม่รู้เออ นะครับนะ เมืองไทยนี่บีบแต่แล้วอาจจะถูกยิงสามนัดซ้อนนะ ดูข่าวเมื่อเช้าก็มีแต่ข่าวฆ่ากันตาย เยอะแยะไปหมดนะ นะวัยรุ่นอะไรเนี่ย ทะเลาะกันตบตีกัน ทำร้ายร่างกายสลบเสร็จ ยังไม่ตายจับแขวนคอซะ โหน่ากลัวนะยิงกันที่อะไรสมุยหรือไง ขณะก็ยิงกันแทงกันอะไรต่างๆมันเยอะแยะหมดอ่ะมันทำไมคนสมัยนี้มันใจร้ายจัง จะหาผัวหาเมียคบเพื่อนคบฝูงก็ต้องระวังนะคนสมัยนี้แม่งใจร้าย อยากจะฆ่าอยากจะทำร้ายกันก็ทำ ไม่ได้คิดอะไรเลย ฆ่ากันตายเสร็จก็ติดคุก นะติดคุกสักพักเดี๋ยวก็ออกจากคุกแล้วลดโทษแล้ว ดูบัญญินเนี่ยบัญญินจำได้ไหม เนี่ยฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา เอาไปเผาเอาไปนั่งยาง ศาลประหารชีวิต ตอนนี้เป็นไง ได้รับการลดโทษแล้วจากประหารเหลือตลอด แล้วเดี๋ยวก็เหลือห้าสิบปีสามสิบปี ติดคุกสิบปีก็ออกมาแล้ว แล้วก็นายอะไรบุญทรงอะไรรัฐมนตรีสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรทุจริตจำนำข้าวประเทศชาติเสียหายเป็นแสนล้าน ศาลจำคุกเท่าไหร่สี่แปดปีแล้วไง อีกสองสามปีเดี๋ยวก็ออกจากคุกแล้ว สบายนะครับ นะเพราะว่าเมืองเราเป็นเมืองพุทธ ถึงเวลาก็ให้อภัยกัน นะมีการลดโทษอะไรพับเดียวก็ติดคุกเดี๋ยวก็ออกมาใหม่ นะครับออกมาจะโกงใหม่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นะนี่นอกระบบการพนันยาเสพติดต่างด้าวเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด บ่อนซ่องการทำผิดกฎหมายฉ้อโกงเต็มบ้านเมืองคนเห็นเห็นผิดเป็นถูกเช่นเป็นลูกหนี้ ก็ยังมีทนายหัวหมอรับจ้างว่าความอืม นะท้าทายไม่ยอมจ่ายตังค์ บางคนก็บอกใครเป็นลูกหนี้มาหากูเลย จะสอนวิชาการชักดาบเบี้ยวหนี้ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน นะครับไอ้พวกนี้ก็สินเสมอกัน ต่อไปใครแม่งจะมาลงทุนประเทศไทย แม่งเจอนักกฎหมายทนายความยุยงให้คนเบี้ยวหนี้ไม่จ่ายหนี้ฟ้องกลับเจ้าหนี้ ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหนี นะครับอันนี้ก็เป็น พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและไม่ถูกต้อง นะครับนะเป็นหนี้ก็ต้องใช้เขาไม่ใช่เป็นหนี้เสร็จแล้วก็แล้วทำบุญ เดินสายทำบุญนะครับ นะทำการกุศล จ้างทนายมาสู้คดี นะครับบ้านเมืองเราเป็นเงี้ยนะครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับคุณทักษิณให้สัมภาษณ์นักข่าวที่ศาลอาญาบอกว่าเขาก็ไม่ได้กังวลเลยเรื่องคดีหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยตั้งทนายเจ็ด เจ็ด เจ็ดคนหรือไงดูตามข่าวนะ นะครับ ไม่ได้รู้สึกกังวลเลยคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองผมโดนการกระชับอำนาจ ช่วงที่มีการรัฐประหารใหม่ๆผมโดนกระชับอำนาจผมไม่ได้ทำผิดผมไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเลยครับจุกรูโดยทั่วไปใครโดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่คนต้องกลัวติดคุกนะ เพราะคนที่โดนฟ้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่ส่วนใหญ่ก็คือติดคุกหมด นะไม่มีใครรอดเราติดคุกหมด ก็น่าจะมีคุณทักษิณนี่แหละครับรอด เพราะว่าขนาดศาลจำคุกไปแล้วคดีทุกคอร์รัปชัน หลายคดีนะ ยังไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวเพราะนั้นคุณคุณทักษิณเนี่ยถือว่าเป็นเทวดา นะครับเป็นจำเลยระดับเทวดา นะซึ่งไม่มีใครมีบุญญาธิการเท่าคุณทักษิณ นะครับ นะโดนจำคุกโดนจำคุกก็ยังใส่ชุดขาวได้ใส่ชุดขาวเท่เลย อืม ก็ดูกันต่อไปนะคุณทักษิณพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่า ผมไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเลยคดีนี้ ผมไม่ได้ทำผิด นะครับนะผมโดนการกระชับอำนาจจากพวกผู้ยึดอำนาจในช่วงนั้น ผมไม่ได้หมิ่นสถาบันดูดิผมใส่เสื้อเหลืองนะอืมเวลามาศาลนี่ผมใส่เสื้อเหลืองเลย แต่เวลาไปที่อื่นเนี่ยผมใส่เสื้อสีอะไรก็ดูเองแล้วกัน นะครับ นะใส่เสื้อแดง นะครับมาศาลเป็นจำเลยคดีหมิ่นสถาบันใส่เสื้อเหลืองจงรักภักดีเฉพาะเวลามาศาลหรือตลอดไปไม่ทราบ นะครับจุกรู เสื้อแดงแม่งก็หนาวเลยคราวที่แล้วบอกให้กูบุกบุกบุกไปโดนก็ไปเก้าสิบศพนึง เก้าสิบเก้า เสียงปืนดังเมื่อไหร่ ผมจะไปถือธงนำหน้าเลยครับปรากฏไม่เห็นหัวทักษิณเลยอยู่ดูไบนั่งซดวายอยู่เลย นะครับเออส่วนเสื้อแดงก็โดนเปี้ยง เปี้ยงเปี้ยงล้มไปเลยไม่เชื่อไปถามจตุพรดูอะ จตุพรก็เกือบจะแดกลูกปืนไปรอดมาหวุดหวิด นะแล้วทุกวันนี้จตุพรก็ไม่ได้มีตำแหน่งตำแหน่งหาเลยนะ นะเป็นรับใช้ รับใช้ทักษิณมากี่ปีติดคุกติดตารางกันเข้าเข้าออกออกนะ นะเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะ นะครับจุกรูนะฮะก็ดูแล้วกันนะ ทักษิณแกจำความได้ไหม คนเสื้อแดงไปไหนหมดตอนนี้ อืมตอนนี้แกไปใส่เสื้อเหลืองแล้วเวลาไปศาลน่ะ จุกรู